ครับสวัสดีครับพี่พบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่เนาะมีหลากหลายราคาพี่พี่ผมมีช้างน้ำ ช้างน้ำหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เดี๋ยวพี่หาโคตรยากเลยพี่ พี่ครับ นี่ช้างน้ำ พี่ดูครับ ในตำรามีนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะไปธุดงค์ในป่านะครับ ก็ข้ามช้างน้ำเนี่ยช้างน้ำกำลังเล่นน้ำอยู่เลยครับพี่ ในคลอง นี่ในตำราเขาเขียนแบบนั้นนะพี่นะ สวยพี่พี่ดูครับ เนี่ยพี่เก่าโคตรเก่าเลยตามสภาพนะพี่นะ นี่เราลงทองมา นี่ พี่ดู นี่ เห็นกระดูกเห็นไหม ครับนี่ ตัวนี้หนึ่งหมื่นบาทครับพี่ โคตรเก่าเลยพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับช้างน้ำ หายาก หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทจ้ะพี่ หนึ่งหมื่นบาทครับพี่ มาดูกันต่อนะมีหลากหลายหลากหลาย มีมีดหลวงพ่อคูณครับพี่ มีหลวงพ่อคูณ นี่ครับวัดบันไลสวยนะมีดสวย นี่พี่ มีหลวงพ่อคูณสวยนะ มีกระดูกกรามช้างนะพี่ เจ็ดร้อย นี่สวยเลย เจ็ดร้อยพี่น่าใช้ มีพระคูณเจ็ดร้อย พี่มีดกงจักรนารายณ์พ่อเดิมพันสาม จานเพียบ จานเพียบนี่ ห้านิ้วพี่ มีหลากหลายราคานะองค์ละสามร้อยสี่องค์พันแล้วก็มีนะ พี่นี่ตลับฝั่งเพชรนี่ดูแค่ดูตลับนี่ฝั่งเพชร ยังสวยเลยดูพระก่อน แบ่งปันให้ไม่แพง มวลสารเพียบ สวย หนึกนุ่มฟูมวลสารเพียบ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พี่ดูนะ โคตรสวยเลยพี่ หกร้อยอ่าตั้งใจจะขายพันนะเอาหกร้อยพอ โอ้มีสององค์ สวย องค์ที่สอง เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานพี่โคตรสวยเลย มวลสารเพียบ อันนี้อกกระบอกด้วย หนึกนุ่มฟูไปดูครับ นี่เม็ดพระธาตุ มันเล็กๆเต็มเลยครับนี่ สวย นี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอก อืมยิงหลังยิงสวยเลยพี่หลังปาดครับ พร้อมตลับ หนึ่งใบ ฝั่งเพชร หกร้อย สวยที่สุด พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับพี่ งาแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมครับ งาแกะเก่าๆเลยครับพี่หลวงพ่อเดิม พันห้าครับพี่องค์นี้พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ เก็บปลายทางแล้วบวกห้าสิบบาทนะพี่นะ นะครับ พี่เขี้ยวเสือพ่อปาน สวยนี่เลี่ยมเงินด้วย นี่ สวยมาก ตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ จับกระเช้าเงินนะ เนี่ยพันห้าจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเลี่ยมเงิน กระเช้าเงินอย่างสวยเลยพ่อปาน หนึ่งพันห้าร้อยบาท หลวงปู่สุน นี่ เก่ามาก ครับหน้ากระบี่ ครับพี่เก่าจริง โคตรเก่าเลยพี่ เห็นไหมอะ ธรรมชาติไหมแป๊บนึงนะ นี่ นี่เห็นไหม เก่ามาก เก่าจริงเสียงจริง พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ นี่ก็ปุเอี่ยมวัดโคนอนนี่ครับปิดตาไม้แกะ ถอดได้ไหม ถอดได้สองทอด นี่ มีสลัก เป็นไม้แกะ เก่ามากเลยครับพี่ เก่า เอาพันสองพอเอาพันสอง พันสอง พี่ผมมีงากระเด็นครับ งากระเด็นพี่ แกะเป็นลิงจับเข่าหลวงปู่สุนนี่โคตรเก่าเลยงาเป็นแท่งเลยพี่ อันนี้ปลายงาเนี่ย งากระเด็น อันนี้สามพันห้าเอาสามพันพอสามพัน สวย สามพัน งากระเด็น เก่าสวยมาก คชสิงห์ นี่ คชสิงห์ทรงเครื่องพ่อเดิม สวยสุดๆนี่ พันสอง ตัวนี้พันสองครับพี่ สวยนะอีกหนึ่งตัว นี่อันนี้คชสิงห์ยกขาอันนี้สิงห์ยกขาทรงเครื่อง กินคชสิงห์ใช่ไหมอันนี้สิงห์ยกขาทรงเครื่อง สวยมากครับงาแกะพอเดิมครับ พันสอง สวยสุดๆสวยสุดๆพี่ สิงห์ในกรอบ นี่สิงห์สามขวัญในกรอบ หลวงพ่อเดิมครับสวยมากเก่าเหลืองช่ำเลย พันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่ แล้วก็ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนี่รุ่นแรก รุ่นแรก รุ่นแรก เจ็ดร้อยอันนี้เจ็ดร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่อะไรมานะพี่นะมาดูองค์ละสามร้อยเนาะ สี่องค์หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ นี่พี่ชูชกหลวงปู่ทิม สามร้อย พี่ ยอดขุนพล เนื้อผงยาโคตรเก่าเลยลง นี่ครับหลังสิงห์ หลวงพ่อกวยนี่น่าใช้ สามร้อย เฮ้ พิมพ์นิยมอย่างสวยเลยครับเพราะเงิน สวยมาก สามร้อย พี่ สังกัจจายวัดสุทัศน์ ฐานสูงนี่โอ้โหองค์นี้สวยมากเลยพี่เอ้ย นี่ สามร้อย นี่สังกัจจายหลวงพ่อเงินพี่โอ้สวยจริง นี่ สวย สามร้อย นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ยืนพี่ พ่อเงินบางคานครับพิมพ์ยืนโอ้หายาก สามร้อย องค์ละสามร้อยพี่สี่องค์หนึ่งพันบาท หล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์พี่ สามร้อย หลวงปู่ทวดพี่ออกวัดไซ ปีศูนย์หกนะนครสวรรค์เนี่ย ปู่ทิมมาปลุกเสกเนี่ยสวยๆเลย หกร้อย หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหลังเตารีด สามร้อย หลวงพ่อเดิม พ่อเดิม สามร้อย องค์ละสามร้อยสี่องค์หนึ่งพันนะพี่เนาะ นี่พระศิวลีหลวงพ่อกลวยครับ สามร้อยพระสวยนะ งบน้ำอ้อยพิมพ์เล็กพี่ โคตรเก่าเลย พ่อเนียมวัดน้อยเนี่ย สามร้อย แล้วก็นี่ พิมพ์เล็กพี่ ประคงสองหน้า พ่อเหนียมสามร้อย อันนี้ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ รูปประคำ สามร้อย โอ้ นี่พี่ ปิดตาเข่าบ่วงโคตรน่าใช้เลยพี่ หลังยันถอนี่หลวงปู่บุญนะเนี่ยฮะ สามร้อย พี่ผมมีพระปิดตาอ่ะเขาเรียกว่าพระปิดตาอาจารย์หลวงปู่สุขกับพี่ จำชื่อจำไม่ได้หลวงพ่อเชยหรือหลวงพ่ออะไรเนี่ยฝั่งทนน่ะ จำชื่อไม่ได้หลวงพ่อเชยมั้งเออพ่อเชยพี่ เขาเรียกว่าเม็ดกิมตึงนะครับชุดเล็ก มีอยู่สี่องค์ เดี๋ยวก่อน นี่ ผงคุกลักนะพี่นะองค์ละสามร้อยยกชุดเลย เกี่ยวเดียวพี่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวองค์ที่หนึ่ง ชุดกิมตึงชุดกิมตึงกิมตึงนะพี่เนี่ย เพราะเนี่ยครับ องค์ที่สอง มีอยู่สี่องค์พี่ องค์ที่สามพิมพ์เดียวกัน จิ๋วจะแจ๋วนะ องค์ที่สี่ จุดจิ๋วเนี่ยพี่ ใครซื้อยกชุดได้เลยครับเนี่ยคุ้มสวย นี่หลวงปู่สุข สามร้อย และหลวงพ่อเดิมพี่ หลวงพ่อเดิมไอ้หลวงพ่อเดิมก็สวย สามร้อยมีหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยด้วยพี่ พ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยอยู่ลพบุรี นี่สามร้อยพี่องค์สามร้อยสี่องค์พันนะ อี พี นี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะพี่จ๋า